สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางพาราวันนี้ก็เหมือนเช่นเคยนะครับเป็นข่าวดีที่เราจะเอามาบอกกล่าวกันนั่นเองให้ตรวจสอบเงินประกันรายได้เกษตรกรเพื่อที่จะจ่ายส่วนต่างประกันรายได้ยางพาราระยะที่สามและก็เป็นงวดที่สามนั่นเองครับก่อนอื่นจะไปฟังรายละเอียดต่างๆก็ช่วยกดและก็ติดตามให้ทางช่องเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ บอร์ดกยทก็ได้อัปเดตเงินประกันรายได้ยางพาราในงวดที่สามประจำเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ก็ได้เคาะแล้วน้ำยางสดจะได้รับเงินสูงสุดที่ ห้าบาทเก้าสิบเจ็ดสตางค์ต่อกิโลกรัมตามมาด้วยยางแผ่นดิบก็จะได้ที่ ห้าบาทสิบห้าสตางค์ต่อกิโลกรัมส่วนยางก้อนถ้วยไม่ได้เงินชดเชยในครั้งนี้นะครับผมธกส.ก็จะนัดโอนเงินในวันที่ เจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เกษตรกรสามารถเช็คผ่านลิงก์ของธกส.ตรงนี้ได้เลยนะครับผมก็จะแปะลิงก์ไว้เช่นเดิมที่ใต้คลิปนะครับ ความคืบหน้าโครงการประกันรายได้เกษตรกรประกันรายได้ยางพาราตามมติที่ประชุมคณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่ สามสิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ก็ได้เห็นชอบให้ดำเนินการโครงการประกันรายได้เกษตรกรชาวสวนยางระยะที่สามใช้วงเงินรวมก็ประมาณทั้งสิ้นก็หมื่นกว่าล้านบาทสำหรับเกษตรกรชาวสวนยางที่ขึ้นทะเบียนกับการยางแห่งประเทศไทยหรือกยททั้งบัตรสีเขียวและก็บัตรสีชมพูสำหรับเกษตรกรชาวสวนยางในโครงการประกันรายได้ยางพาราที่แจ้งข้อมูลพื้นที่ปลูกยางกับกยทภายในวันที่ สิบสี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จำนวนทั้งสิ้นก็คือ หนึ่งล้านแปดแสนแปดหมื่นสี่ร้อยห้าสิบแปด ราย เกษตรกรชาวสวนยางเช็คสิทธิ์ผ่านลิงก์ของกยทและตรวจสอบสถานะการโอนเงินของลิงก์ธกส.บัญชีธกส.ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงวันนี้เคาะราคาเกณฑ์กลางอ้างอิงผ่านมาสองงวดแล้วคืองวดเดือนตุลาคมถึงเดือนพฤศจิกายนล่าสุดมีความคืบหน้าตามลำดับ มาดูทางด้านนายสุนทรรักรงค์กรรมการการยางแห่งประเทศไทยและในฐานะผู้ทรงคุณวุฒิในคณะทำงานกำหนดราคากลางอ้างอิงได้เผยว่าวันนี้วันที่ สี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ได้ในโครงการประกันรายได้เกษตรกรชาวสวนยางระยะที่สามงวดที่สามประจำเดือนธันวาคมมีระเบียบวาระการประชุมกำหนดราคาเกณฑ์กลางอ้างอิงครั้งที่สองเนื่องจากครั้งที่หนึ่งนั้นได้มีการจ่ายเคาะเงินชดเชยไปแล้วพร้อมกันประจำเดือนตุลาคมกับเดือนพฤศจิกายน สองพั พันห้าร้อยหกสิบสี่ ก็คือผ่านไปแล้วนั่นเองสำหรับการจ่ายเงินชดเชยประกันรายได้ยางพารามีการแบ่งสัดส่วนรายได้เจ้าของสวนยางร้อยละหกสิบและคนกรีดยางจะได้ร้อยละสี่สิบของรายได้ทั้งหมดรายละไม่เกินยี่สิบห้าไร่โดยกำหนดราคาประกัน รายได้ไว้ดังนี้ก็คือยางแผ่นดิบคุณภาพดีราคาก็ประกันที่หกสิบบาทต่อกิโลกรัมน้ำยางสด ดี อาร์ ซี หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ราคาที่ประกันก็คือห้าสิบเจ็ดบาทต่อกิโลกรัมน้ำยางก้อนถ้วย ดี อาร์ ซี ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับราคาที่ประกันก็คือยี่สิบสามบาทต่อกิโลกรัมงวดที่สามประกันรายได้ยางพาราประจำเดือนธันวาคมปีสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นั้นก็มาดูการชดเชยกันเลยว่ายางแผ่นดิบจ่ายชดเชยที่ห้าบาทสิบห้าสตางค์ต่อกิโลกรัมน้ำยาง น้ำยางสดก็จ่ายชดเชยที่ห้าบาทเก้าสิบเจ็ดสตางค์ต่อกิโลกรัมน้ำยางก้อนถ้วยไม่ต้องจ่ายชดเชยในครั้งนี้เพราะว่าการประกันนั้นเงินรายได้นั้นก็คือว่าไม่สามารถจ่ายได้เพราะว่าราคาเกินประกันนั่นเองครับ นายสุนทรกล่าวว่าโครงการประกันรายได้ยางพารางวดที่สามรัฐบาลจ่ายชดเชยกว่าแปดร้อยห้าสิบ ล้านบาทเกษตรกรจะได้รับเงินชดเชยส่วนต่างต้องขึ้นทะเบียนทั้งบัตรสีเขียวและก็บัตรสีชมพูซึ่งแจ้งข้อมูลพื้นที่ปลูกยางกับกยทภายในวันที่สิบสี่มิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่เท่านั้นตอนนี้ก็คือจำนวน หนึ่งล้านแปดแสนแปดหมื่นสี่ร้อยห้าสิบแปด รายเกษตรกรชาวสวนยางก็เช็คสิทธิ์ผ่านลิงก์ของกยทเช่นเคยนะครับผมหากเกษตรกรตรวจสอบลิงก์ของกยท ข้ออัพ ข้อไม่อัปเดตไม่ต้องกังวลได้เงินแน่นอนตอนนี้ผมได้ส่งรวบรวมรายชื่อเกษตรกรชาวสวนยางให้กับทกยทกสเป็นที่เรียบร้อยธกสเกษตรกรชาวสวนยางสามารถตรวจสอบสถานะการโอนเงินได้ที่ลิงก์ของธกสตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงธกสนัดโอนเงินในเข้าบัญชีให้ท่านในวันที่เจ็ดมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้านี้นะครับแต่ถ้ามีปัญหาขอให้สอบถามได้ที่กยทหรือธกสสาขาใกล้บ้านท่านเลยนะครับสำหรับใครที่ไม่ได้และมีปัญหานั่นเอง พลิกแฟ้มย้อนประกันรายได้สองงวดเดือนตุลากับเดือนพฤศจิกาหกสี่นะครับงวดที่หนึ่งราคาเดือนตุลาก็ประจำสองประจำปีสองพันห้าร้อยหกสิบสี่จ่ายชดเชยไปแล้วเก้าร้อยล้านบาทยางแผ่นดิบจ่ายชดเชยที่เจ็ดบาทหกสิบเจ็ดสตางค์ต่อกิโลกรัมน้ำยางสดจ่ายชดเชยที่ห้าบาทเก้าสิบห้าสตางค์ต่อกิโลกรัมส่วนยางก้อนถ้วยก็คือไม่ได้ตามระเบียบในครั้งนี้ก็พูดกันไปแล้วนะครับว่าไม่ได้เพราะอะไรนั่นเองงวดที่สองก็จ่ายไปที่ชดเชยไปที่ห้าร้อยสามสิ สิบเก้าจุดสองเจ็ด ล้านบาท ยางแผ่นดิบจ่ายชดเชยที่ ห้าบาทแปดสิบห้า สตางค์ต่อกิโลกรัม น้ำยางสดจ่ายชดเชยที่ สามบาทสามสิบหก สตางค์ต่อกิโลกรัม ส่วนน้ำยางก้อนถ้วยก็ไม่ได้รับการชดเชยในครั้งนี้เช่นเดียวกันนะครับผม <coughs> ขอขอบคุณมากนะครับที่เข้ามารับชมและก็รับฟัง